แมวทำสิ่งต่างๆแบบนี้ แปลว่าแมวรักคุณมากๆ คุณเคยสงสัยไหมคะว่าแมวที่บ้านเรารู้สึกยังไงกับเรา เขารักเราจริงๆ หรือแค่แวะมาเพราะอยากกินขนม ในคลิปนี้ตาจะพาทุกคนไปดูพฤติกรรมของแมวที่บอกเลยว่าไม่ใช่แค่ทาสแมว แต่คุณคือคนที่แมวรักมากที่สุดในโลกของเขาเลยล่ะค่ะ แมวพูดไม่ได้ แต่เขาสื่อสารผ่านสิ่งเล็กๆที่เรามักมองข้าม ไปดูกันได้เลยค่ะ พฤติกรรมที่บอกว่าแมวรักคุณมากๆ 1. แมวนวดคุณ ถ้าแมวของคุณเอาอุ้งเท้ามานวดท้อง หรือนวดแขนคุณแบบเบาๆ พฤติกรรมนี้เรียกว่า kneading หรือว่านวดแป้ง ซึ่งเป็นพฤติกรรมจากตอนแมวเป็นลูกแมว เวลาที่พวกเขาอยากดูดนมแม่ จะนวดที่ท้องแม่ เพื่อกระตุ้นน้ำนม โตมาก็ยังติดเป็นนิสัย ถ้าเขาทำแบบนี้กับคุณ แปลว่าคุณคือแม่ หรือความปลอดภัยของเขา นั่นคือความรักในระดับที่เขาไม่ไว้ใจใครง่ายๆเลยค่ะ แมวที่นวดตัวเรามักผ่อนคลาย รู้สึกอุ่นใจ และมีความสุขทางอารมณ์ 2. นอนโชว์พุง แมวโชว์พุงเท่ากับไว้ใจ 100% เพราะหน้าท้องคือจุดเปราะบางที่สุดของแมว การนอนตะแคง หงายพุง ยิ่งถ้าอยู่ข้างคุณตอนดูหนัง นั่งเล่นหรือนอนบนเตียง นั่นคือการบอกว่า ฉันไว้ใจคุณมากเลยนะ และบางครั้งยังเป็นการบอกว่า ขอกอดหน่อยสิ อีกด้วยค่ะ แต่ระวังอย่าลูบพุงถ้าแมวไม่ชอบ อาจโดนงับได้นะคะ 3. ขอตามเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นที่ส่วนตัวของมนุษย์ แต่กับแมวนั่นคือเวลาสำคัญที่เขาอยากอยู่ใกล้คุณ บางตัวถึงกับนั่งเฝ้า นอนรอหน้าห้อง หรือแอบลอดประตูเข้ามา สำหรับแมว การได้อยู่ใกล้ๆคุณในช่วงเวลาที่คุณอยู่ แบบไม่ระวังตัว คือการยืนยันว่าคุณคือครอบครัวที่เขาไม่อยากห่างเลยค่ะ 4. จ้องตาและกระพริบตาช้าๆ ถ้าแมวจ้องคุณแล้วกระพริบตาช้าๆ เหมือนยิ้มในสายตา ไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ เพราะนี่คือแมวบอกรักแบบภาษากาย คุณสามารถสื่อสารกลับด้วยการกระพริบตาช้าๆเช่นกัน แล้วคุณจะเห็นว่าแมวตอบกลับด้วยความอ่อนโยนแบบเดียวกัน 5. นอนบนตัวคุณ บางทีเรานอนดูซีรีส์อยู่ดีๆ แมวกระโดดมานอนบนอก หรือนั่งตักเวลาคุณนั่งทำงาน นั่นไม่ใช่แค่ความสบายค่ะ แต่คือการขอพื้นที่ใกล้ชิดกับคนที่เขารัก กลิ่นตัวของคุณ เสียงหัวใจของคุณ ทำให้เขารู้สึกปลอดภัย และอุ่นใจมากกว่าที่คุณคิดค่ะ 6. เอาหัวมาชนหรือถูแก้ม พฤติกรรมการเอาหัวมาชนเบาๆ หรือเอาแก้มถูหน้าเรา คือการทำเครื่องหมายว่าคุณเป็นของเขาค่ะ แมวมีต่อมกลิ่นที่แก้มและหัว การถูจึงเป็นการส่งกลิ่นเฉพาะตัว เหมือนบอกว่านี่คนของฉัน ห้ามใครแย่งนะ 7. เอาของขวัญมาให้ ของขวัญจากแมวอาจไม่ใช่ของน่ารักเสมอไป เช่น แมลง ตุ๊กแก หรือกระดาษขยะ แต่ทุกอย่างล้วนมีความหมายค่ะ แมวมองว่าคุณคือสมาชิกครอบครัว และเขาอยากเลี้ยงดูคุณตอบแทน แมวที่รักคุณจะพยายามแบ่งปันสิ่งที่เขาหามาได้เสมอค่ะ 8. เสียงเหมียวเฉพาะคุณ แมวไม่ใช้เสียงเหมียวกับแมวด้วยกัน แต่เขาใช้กับมนุษย์ เพื่อขอความสนใจหรือพูดคุยเฉพาะกับคุณ ถ้าแมวของคุณมีเสียงเหมียวพิเศษ แปลว่าเขาสื่อสารกับคุณในแบบที่ไม่ทำกับใคร 9. แสดงตัวเวลาคุณเศร้า แมวสัมผัสอารมณ์มนุษย์ได้เก่งกว่าที่คิด บางทีเวลาเราร้องไห้หรือเครียด แมวจะมาอยู่ใกล้ๆ โดยไม่เรียกร้องอะไรเลย นั่นแหละค่ะ ความรักเงียบๆ แต่มั่นคงที่สุดของแมว เขาแค่อยากให้คุณรู้ว่า ฉันอยู่ตรงนี้เสมอ 10. นอนหลับลึกใกล้คุณ แมวที่หลับสบายข้างคุณ แปลว่าเขารู้สึกปลอดภัยขั้นสุด เพราะแมวจะไม่ยอมนอนหลับลึก ถ้าเขารู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะ ยิ่งนอนแนบตัว ส่งเสียง purring หรือหลับยาวใกล้คุณ นั่นแปลว่าคุณคือโลกทั้งใบของเขาเลยค่ะ แมวอาจพูดไม่ได้ แต่พฤติกรรมเล็กๆของเขาซ่อนความรู้สึกมากกว่าที่เราคิดเสมอค่ะ ถ้าแมวของคุณทำแบบนี้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพราะคุณไม่ได้เป็นแค่เจ้าของ แต่คุณคือคนที่แมวรักที่สุดในโลกเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Smile Story และอย่าลืมคอมเมนต์เล่าให้ตาฟังหน่อยนะคะว่า แมวของคุณทำแบบไหน เวลาแสดงความรักกับคุณ เพราะแมวแต่ละตัวมีภาษารักของตัวเอง และคุณคือคนที่เขาเลือกแล้วนั่นเองค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณเสมอเลยค่ะ